สำหรับการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในปัจจุบันนะครับนักวิชาการได้ให้ความเห็นว่ามีลักษณะเดียวกันนะครับกับการแลกเปลี่ยนทองกับแร่เงินเนื่องจากความต่างของสกุลเงินนะครับก็เหมือนกับการต่างของชนิดแต่เป็นประเภทเดียวกันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชัมซูพยายามและนี่คือการเงินอิสลาม3นาทีครับรายการที่จะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของการเงินอิสลามนั่นเองครับ ใน EP นี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปทำความเข้าใจนะครับย้อนกลับไปในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของ Money Exchange หรือว่าการแลกเปลี่ยนเงินตรานั่นเองนะครับ พี่น้องหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่า Money Exchange นะครับหรือว่าการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์ในการแลกเปลี่ยนทั้งสิ่งของและก็เงินนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ป้องกันการเกิดปัญหาในเรื่องของการแลกเปลี่ยนโดยได้กำหนดนะครับการแลกเปลี่ยนทรัพย์สินโดยมีกฎเกณฑ์ว่าถ้าหากทรัพย์สินต่างชนิดกันถึงแม้มีเหตุริบาเดียวกัน ประเภทเดียวกันเช่นทองคำ1กรัมนะครับแลกกับแร่เงิน3กรัม ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้แต่มีเงื่อนไขว่า จะต้องมีการชำระกันทันทีนะครับและต่างฝ่ายต่างรับในสถานที่ที่ตกลงกันไว้นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขที่นบีได้กำหนดเอาไว้นะครับครั้งหนึ่งในสมัยของอับบาซียะห์นะครับได้มีการเก็บทองและก็เงินแท่งจากประชาชนนะครับและก็ทำการแลกเปลี่ยนโดยการให้เหรียญกษาปณ์ที่มีค่าเท่ากับทองและก็เงิน ให้แก่ประชาชนนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในปัจจุบันนะครับนักวิชาการได้ให้ความเห็นว่ามีลักษณะเดียวกันนะครับกับการแลกเปลี่ยนทองกับแร่เงินเนื่องจากความต่างของสกุลเงินนะครับก็ เหมือนกับการต่างของชนิดแต่เป็นประเภทเดียวกันยกตัวอย่างเช่นเราแลกเงินบาทกับเงินดอลลาร์นะครับแน่นอนว่าสมมติว่าเงิน1บาทเท่ากับ35 36ดอลลาร์นะครับ เราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้เนื่องจากว่ามันเป็น ทรัพย์สินที่อยู่ในประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่จะแลกเปลี่ยนกันทันทีนะครับก็อาจจะไม่สามารถทำได้แต่เราก็มีเทคโนโลยีที่จะ มาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับความหมายคือในการที่เราโอนเงินสมมุติเรามี ลูกที่เรียนอยู่ต่างประเทศนะครับเราโอนเงินไปสัก 5,000 บาทนะครับให้กับบุตรหลานที่อยู่ต่างประเทศ เงินตรงนี้นะครับเวลาลูกของเรานะครับไปกดที่ปลายทางมันก็สามารถที่จะ นำมาเป็นสกุลเงินของประเทศนั้นๆได้เลยนั่นก็เท่ากับว่าเสมือนหนึ่งการที่ต่างฝ่ายต่างรับกันไปแล้วนะครับซึ่งนักวิชาการก็ได้ให้ความเห็นว่ารูปแบบเหล่านี้เรานั้นสามารถที่จะกระทำได้นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของ EP นี้ครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินหรือว่า Money Exchange นั่นเองครับ ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ